คราวนี้นะครับเพิ่มความยากเข้าไปนะครับเป็นคอร์ด C นะคอร์ด C นะครับผมจะ เพิ่มนะครับ เพิ่มการดีดเข้าไป จากดีดจังหวะที่1ทีเดียวเป็นจังหวะที่1และจังหวะที่3นะครับเล่นให้ดูก่อน 2 3 4 1 2 3 4 1 3นะคุยตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับเช่นเดิมนะครับมันอาจจะ แครกอย่างนี้นะครับค่อยๆไปนะครับและถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ วนกลับไปเช็คคอร์ดนะครับเช็คข้อมือตั้งแต่ท่อนแขนเลยนะครับเราวนกลับไป1ใหม่เรื่อยๆนะครับอย่าฝืนนะครับผมเล่นจนแบบ ผิดท่านะครับนะและความเจ็บด้วยนะครับย้ำตลอดเลยเรื่องความเจ็บถ้าฝืนแบบผิดท่าอะไรเงี้ยไปตลอดนะระวังร่างกายมันจะจำอะไรแบบผิดๆไปแล้วก็จะแก้ยากเนาะ โอเคนะครับคราวนี้ เรามีดีดจังหวะที่1ทีเดียวดีดจังหวะที่1จังหวะที่3นะครับ ทำกับคอร์ด A minor เหมือนกันนะ1 2 3 4 3 4 2 3 4ดีดจังหวะที่1และจังหวะที่3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 3ถ้าเป็นไปได้นะครับซ้อมกับ metronome ไว้เลยนะครับนะบังคับเลยได้ไหมเพราะว่านอกจากการตั้งสายที่ตรงแล้วเนี่ยเสียงที่ตรงแล้วถ้าเกิดคุณมีจังหวะที่ดีเนี่ย โครงสร้างก็จะดีไปตลอดนะครับ นะมันจะทำให้เวลาคุณไปเล่นคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าจังหวะไม่เหลื่อม ไม่เพี้ยนนะ บังคับเลยนะครับมือถือเดี๋ยวนี้มีทุกคนนะครับเปิด metronome ซ้อมนะครับความเร็ว60 BPM นะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมสามารถสนับสนุนผมได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ใน Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะกดไลค์เพจไปด้วยนะครับนะแล้วสำหรับคนที่ดูใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับหรืออีกวิธีนะครับจะ donate ซื้อคอร์สซื้อสินค้าของผมก็ดูได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับผมนะจะพยายามอัปเดตนะครับเรื่อยๆนะขอให้ผู้เรียนทุกท่านมีความสุขกับการเล่นดนตรีนะครับสวัสดีครับ